เกียร์จะมีความ smooth ขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะคะ อัตราการเร่งก็รู้สึกว่าดีนะคะ
การออกตัวดีครับบ่อืดนะครับผม
พอมาขับออโต้แล้วก็ปรับไปเป็นเกียร์ธรรมดานี่ค่ะง่ายก็
ง่ายครับ
สะดวกสบายเนาะ
เรื่องเกียร์นะคะ มีความ smooth มากขึ้นกว่าเดิม อัตราการเร่งก็รู้สึกว่าดีนะคะ กล้องชัดมาก ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศา
รู้สึกว่ามัน torque มันมันดีขึ้น
ดีขึ้น
อัตราเร่งดีขึ้น
อัตราเร่งดีขึ้น อัตราการออกตัว
ใช่ครับดีขึ้น
รอบมาไวขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอสามคำให้กับ Isuzu ตัว สองจุดสองนิดหนึ่งค่ะ
สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
ดีครับแรงครับแล้วก็เบาสบายครับตอนนี้ครับ
บอกได้เลยว่ามันจึ้งมากค่ะ